อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ผมผู้พันโชนะครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานาน ที่หายไปไม่ใช่ว่าอะไรครับ เซิร์ฟมันปิด เสียใจไปพักหนึ่งฮะ ไม่เป็นไรครับทั้งแม่งครับเดี๋ยวเริ่มใหม่ เอาวันนี้ผมจะแนะนำเซิร์ฟครับเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่ง เป็นเซิร์ฟนอกครับ แต่ไทยดูแลอ่าฮะ ชื่อเห็นไหมครับตั้งตั้งชื่อเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ ตั้งได้แต่ชื่อภาษาอังกฤษ อ่าแล้วเดี๋ยวผมพาดูในของ shop ก่อนดีกว่า ของ shop เนี่ยก็เหมือนกับ คล้ายๆกับเซิร์ฟจริงของเราครับที่เราเคยเล่นกัน อ่านี่ครับจะเห็นไหมครับไข่ไข่ไข่นี่จะมีแค่ไข่ของ iron ชุดเดียวนะครับชุดวอร์เนอร์ ชุดเดียวส่วนเซตอื่นไม่มีนะครับเซิร์ฟนี้เขา ไม่มีไข่ เซตอื่นขายครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้มีเซตถาวรเพื่อความสมดุลของเกมครับ ถ้ามันมีมันก็อย่างว่านะฮะบวกกันที่หายเลย Attack สี่พัน ห้าพัน มันก็เยอะเกินเขาก็เลยตัด ไม่ให้มีเซิร์ฟเอ้ยไม่ให้มีเซตถาวรครับ อ่าส่วนพวก นี้ อ่าประมาณนี้ครับของ วงสว่านครับราคาก็อยู่ราวนี้ครับ ห้าพัน ส่วนวิธีสมัครกับวิธีเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่า skill skill ปกติ ถ้าเราเล่นเซิร์ฟจริงเมื่อก่อนจะใช้เงินเซนซื้อได้ครับแต่ว่าสำหรับเซิร์ฟนี้ ไม่ได้นะครับต้องเป็นเงินเติม เอ้าได้นี่ว่าโอ้ผมดูผิด โทษทีฮะเออถาวรได้ครับใช้เงินเซนสามหมื่นสี่ ไอ้เหี้ยไม่ได้ดู โง่ชิบหาย โอเคโอเคครับ ตอนนี้เราไปทัวร์ในเมืองกันต่อ เซิร์ฟนี้คนเล่นยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะบางคนยังไม่รู้ ว่ามีเซิร์ฟนี้เล่นอยู่นะครับ คนก็มีครับ บางบางตาแต่ช่วงเย็นๆเนี่ยนักเรียนเด็กนักเรียนจะมาเล่นกันเยอะนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ดันเดินทุกอย่างลงได้หมดครับซับมี เมืองจีนลงได้หมดครับอันนี้เป็นพ่อค้าขายไข่ครับไข่เซตเช่าแบบสามวัน นี่นะครับ มีชุดนี้ กาแล็กซี่ไอรอน ซามูไร เดดแมนดาร์ค พงไพนะครับชิโนบิ เบด เมจิมังกี้ ชุดเดท อ่าประมาณนี้ครับ แต่เห็นมันจะมีแทบทุกเซตเลย แต่ไม่มีถาวรนะฮะเช่าอย่างเดียว อ่า นี่ครับ คน นี่ก็ประมาณ ที่ผมอัดอยู่นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ คนก็ยังเยอะๆอยู่ แต่ผมอยากให้ลงมาเล่นกันเยอะกว่านี้อ่ะ มันยังดูเหงาๆอยู่ครับ แซด เอ็ม ไม่มีนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ยังไม่มี แซด เอ็ม นะฮะ จะมี จี เอ็ม เขาดูแลอยู่คนเดียว ส่วนแก๊งวอลนี่ก็ยังไม่มีนะครับ แต่เข้าแก๊งได้กันอยู่ แต่ยังไม่มีแก๊งวอลครับ อันนี้ไปเมืองจีนบ้าง อะไรครับ ยังไม่เข้าครับแก๊ง เพิ่งชวนครับ อ่าครับ เมืองจีนนี่ก็ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ มี hunting นี่ครับ ดัน แล้วก็ดันนี้ครับ พวกของย่อยก็ยังย่อยได้ปกตินะครับ ดันเดินก็เข้าได้หมดนะครับ แต่ดันนี้อาจจะยากนิดนึง เพราะไม่มีเซตถาวรครับ อาจจะลำบากหน่อย เราไปดูแก๊งตกปลาดีกว่า โอ้โห ไม่มีนะครับ โอ้โห ตกอยู่คน ตกไม่กี่คนนะครับ อันนี้ ของแรกจากตกปลานะครับ ก็ไม่เหมือนกันครับ โอ้ น้อยกว่าฮะ สามพันเอง นี่ก็ ถังย่อยขยะของเรา ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เพียงแค่ว่าขาดแค่เซ็ตถาวรแค่นั้นเองครับ โอเคครับ ยังไงก็อยากมาเล่นกันเยอะๆ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง คลิปเป็นคลิปที่เอาไว้ โหลดตัวเกมแล้วก็สมัครนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ